สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับสิ่งที่อาจจะเป็นคำใบ้ใหม่ เกี่ยวกับความสามารถพลังปริศนาของแซทเทิร์นเพราะว่าเนื้อหาและก็เนื้อเรื่องวันพีชในปัจจุบัน เราก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อหาในตอนล่าสุด เรื่องราวการย้อนอดีตเนี่ยก็ได้ตัดจบลงไปแล้วใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบัน ในมังงะวันพีชเนื้อเรื่องหลังจากนี้นะฮะ มันก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาการต่อสู้ ที่ไม่ได้มีการค้างไว้ก่อนหน้านี้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการต่อสู้ในถึงตอนที่แซทเทิร์นเขานั้นกำลังจะจัดการบอนนี่ แต่ว่าซันจิเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาแต่ว่าซันจิเนี่ยกลับถูกพลังบางอย่างที่มองไม่เห็นโจมตีใส่เขาจนซันจิได้รับบาดเจ็บ ส่วนการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และคิสรุผลออกมานั่นคือคิสรุเขานั้นยังมีสติ แต่ว่าในตอนนี้เขานั้นยังไม่สามารถขยับตัวได้ ส่วนทางด้านลูฟี่ที่จัดการคิสรุได้เนี่ยเขานั้นก็หมดพลังแล้วออกจากร่างเกียร์ห้าเหมือนกัน และเราก็จะได้เห็นนะว่าลูฟี่ในตอนนี้เนี่ยเขานั้นหมดแรงแล้วก็ตัวเหี่ยว แล้วก็ลงไปนอนต่อหน้าแซทเทิร์นแซทเทิร์นก็เลยเข้ามาเพื่อจัดการลูฟี่นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวการต่อสู้ในภาคเอ็กเฮดแต่ว่าเรื่องราวที่ได้เล่ามาทั้งหมด มันกลับไม่มีเรื่องอะไรที่ได้มีการเปิดเผยเลยนะว่าแซทเทิร์นเขานั้นมีพลังอะไรและความสามารถแบบไหน และพลังผลปีศาจของเขาเนี่ยตกลงแล้วมันคือความสามารถอะไรกันแน่ แต่ว่าในเนื้อหาวันพีชในตอนล่าสุด มันก็จะมีเรื่องราวที่แซทเทิร์นพูดเองนะว่าเขาก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวก้าพังนั้นไม่สามารถโกหกเขาได้แน่ และจากการพูดแบบนี้ออกมานั่นก็หมายความว่าแซทเทิร์นเนี่ยเขานั้นน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีฝีมือมากคนหนึ่งนะฮะ เพราะว่าถึงขั้นที่เวก้าพังนั้นหลอกเขาไม่ได้เนี่ย อย่างน้อยที่สุดแซทเทิร์นก็ต้องมีความสามารถทางวิทยาศาสตร์ระดับหนึ่ง และก่อนหน้านี้แซทเทิร์นถึงแม้ว่าเขานั้นจะมีฉายาว่านักรบวิทยาศาสตร์เนี่ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนนะว่าแซทเทิร์นเขานั้นจะเป็นนักวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่หน้าที่ในการดูแลเรื่องวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการที่ล่าสุดแซทเทิร์นพูดเองนะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนี่ย มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่แซทเทิร์นเขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เพื่อดัดแปลงร่างกายและใช้พลังวิทยาศาสตร์ในการต่อสู้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแซทเทิร์นนั้นใช้พลังวิทยาศาสตร์เนี่ย มันก็ไม่แน่นะว่าพลังของแซทเทิร์นก่อนหน้านี้ ที่มันเป็นความสามารถในการโจมตีศัตรูที่ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการมองฐานเรือและหัวระเบิดเนี่ย หรือแม้กระทั่งความสามารถในการมองซันจิ และจู่ๆซันจินั้นถูกโจมตี ความสามารถพวกนั้นอาจจะไม่ได้มาจากพลังผลปีศาจแต่ว่ามันเนี่ยอาจจะมาจากพลังของวิทยาศาสตร์ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าความสามารถที่มองไม่เห็นเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวแบบนี้อยู่แล้ว อย่างเช่นอับซาลอมที่มีความสามารถในการล่องหน ซันจิในชุดและส่วนสเตลแบ็กที่มีความสามารถในการล่องหนเหมือนกัน และก็ล่าสุดในภาควาโนะนั่นคือควีนที่เขานั้นมีพลังของวิทยาศาสตร์ และเขานั้นก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกัน ซึ่งก็แน่นอนนะว่าควีนเนี่ยสามารถใช้พลังของชุดและสูตรได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่แน่นะว่าความสามารถของแซทเทิร์นที่มันเป็นความสามารถที่น่ากลัวแล้วก็มองไม่เห็น เพราะว่าเพียงแค่เขานั้นมองศัตรูเนี่ย มันก็ทำให้เขานั้นสามารถโจมตีและก็จัดการศัตรูได้แล้ว เพราะฉะนั้นจากเนื้อหาและก็เรื่องราวในตอนล่าสุดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคำใบ้ที่บอกนะว่าแซทเทิร์นเขานั้นมีพลังของวิทยาศาสตร์ที่มันทำให้เขานั้นโจมตีศัตรูแต่ว่าศัตรูนั้นมองไม่เห็นพลังเพราะพลังนั้นเนี่ยมันอาจจะล่องหนแล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้ไม่แน่นะว่าแซทเทิร์นเนี่ยแท้จริงแล้วความสามารถในการมองแล้วก็โจมตีของเขามันอาจจะเป็นความสามารถในการหายตัวของวิทยาศาสตร์แต่ว่าด้วยรูปร่างปีศาจของแซทเทิร์นบวกกับวงแหวนเวทที่ทำให้เขานั้นวาร์ปขึ้นเกาะขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าแซทเทิร์นเขานั้นมีความสามารถและก็พลังที่แปลกประหลาดที่เพียงแค่มองนั้นก็สามารถโจมตีศัตรูได้นั่นเองนะฮะ และถ้าเกิดว่าแซทเทิร์นนั้นมีพลังของวิทยาศาสตร์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีความเป็นไปได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นร่างกายที่เป็นไซบอร์กอาวุธจากวิทยาศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นปืนเลเซอร์หรือว่าร่างกายที่เป็นเกราะที่แข็งแกร่งและไหนจะยังมีพลังแปลกๆมากมายจากวิทยาศาสตร์นะฮะ และเมื่อรวมกันในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าแซทเทิร์นเขานั้นก็จะกลายเป็นคนที่มีพลังสามอย่างซึ่งอย่างแรกนั่นคือพลังวิทยาศาสตร์อย่างที่สองนั่นคือพลังผลปีศาจที่ในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยพลังออกมานะฮะ แล้วก็สุดท้ายนี่คือพลังอมตะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นพลังที่มันน่ากลัวที่สุดเพราะว่าคำว่าอมตะในเรื่องวันพีซมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมาชัดเจนนะว่าอมตะมันคือการไม่แก่ไม่ตายหรือว่ามันคือการฆ่าไม่ตายและถ้าเกิดจะฆ่าแล้วว่าจัดการคนที่เป็นอมตะเนี่ยมันก็จะเป็นการต่อสู้ที่มีเงื่อนไข ถึงจะสามารถจัดการแซทเทิร์นที่เป็นอมตะและพวกนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นจากเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็เลยทำให้ในตอนนี้มีโอกาสสูงมากที่แซทเทิร์นนั้นจะมีพลังของวิทยาศาสตร์ที่มีความสามารถที่แข็งแกร่งที่ใช้ในการต่อสู้กลุ่มหมวกฟางหลังจากนี้แต่ว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะมีเวกาพังนะฮะเพราะฉะนั้นด้วยความสามารถของวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เวกาพังเขานั้นสามารถช่วยเหลือกลุ่มหมวกฟางในการหาจุดอ่อนทางวิทยาศาสตร์เพื่อต่อกรและก็ต่อสู้กับแซทเทิร์นและนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยการต่อสู้กับแซทเทิร์นที่มีพลังหลายอย่างมันจะเป็นการต่อสู้ที่มันยากขนาดไหนเพราะว่าอย่าลืมว่าแซทเทิร์นเนี่ยเขานั้นเป็นถึงระดับพระผู้เฒ่าเลยนะฮะเพราะฉะนั้นความสามารถและก็พลังของเขานั้นก็น่าจะโกงเป็นธรรมดาและนี่ก็อาจจะเป็นการปูทางสู่พลังวิทยาศาสตร์ที่มันอาจจะได้เป็นการปลดล็อกพลังความสามารถที่มันแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ใช้งานได้หลังจากนี้ก็เป็นได้ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ของช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ